สวนลุงสินของคุณลุงสุนทร ณ สุวรรณในพื้นที่หนึ่งไร่เศษได้ใช้ทุกอนูของพื้นที่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดทั้งปลูกไม้ผลพืชผักสวนครัวโดยการพึ่งพาตนเองพึ่งพาธรรมชาติตามหลักแนวเศรษฐกิจพอเพียงทำให้สวนลุงสินแห่งนี้มีผลผลิตออกสู่ตลาดอย่างต่อเนื่องค่ะ พื้นที่กว่าหนึ่งไร่ในแต่ละวันคุณลุงสุนทร ณ สุวรรณในวัย หกสิบ ปีได้เก็บเกี่ยวผลผลิตภายในสวนที่ในทุกฤดูกาลมีผลผลิตออกสู่ตลาดในหมู่บ้านทั้งพืชผักสวนครัวอาทิถั่วพูผักบุ้งพริกมะเขือมะกรูดใบบัวบกและไม้ผลกล้วยมะละกอส้มโอส้มแป้นและอีกหลากหลายชนิดที่คุณลุงสุนทรมีความภาคภูมิใจในผลผลิตที่เจริญงอกงามดีหลังจากที่ได้มีการปรับปรุงพื้นที่จากผืนนาสู่การทำการเกษตรแบบผสมผสานในระยะเวลาเพียงแค่หนึ่งปีเศษสวนลุงสินแห่งนี้สามารถสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้แก่ครอบครัวนอกเหนือจากอาชีพการทำเฟอร์นิเจอร์ที่คุณลุงสุนทรทำมา สิบสาม ปีแล้วถึงแม้จะเป็นมือใหม่ในการทำอาชีพการเกษตรแต่ไม่ได้เป็นอุปสรรคในการเรียนรู้คุณลุงสุนทรเชื่อว่าหลักปฏิบัติที่สำคัญที่สุดของเกษตรอินทรีย์คือการจัดการดินให้มีความอุดมสมบูรณ์และสมดุลทั้งนี้เพราะเกษตรอินทรีย์ถือว่าถ้าดินดีพืชย่อมแข็งแรงและสมบูรณ์เริ่มจากการปรับปรุงดินที่เป็นดินเหนียวให้เป็นดินร่วนโดยนำขี้วัวและขี้เลื่อยไม้ที่เหลือจากการทำเฟอร์นิเจอร์มาปรับปรุงดินใช้เชื้อราไตรโคเดอร์มาในการควบคุมโรคพืชและช่วยเพิ่มการเจริญเติบโตของพืชควบคู่ไปกับการใช้น้ำหมักชีวภาพภายในสวนอีกด้วยทำให้พืชผลเจริญเติบโตดีโดยเฉพาะต้นทุเรียนที่ปลูกได้เพียงหนึ่งปีกว่าๆแต่ทรงต้นมีความแข็งแรงทั้งพันหมอนทองก้านยาวมูซังคิงอีกทั้งส่งผลให้ผลผลิตจากสวนลุงสินมีความปลอดภัยไร้สารเคมีจึงทำให้เป็นที่ต้องการของตลาดส่วนเรื่องฤดูกาลก็ไม่เป็นอุปสรรคให้กับสวนลุงสินเช่นกันเพราะได้มีการเตรียมความพร้อมในการรับมือการขุดลอกคูระบายน้ำไว้เพื่อระบายน้ำในช่วงหน้าฝนช่วงหน้าแล้งได้มีการสูบน้ำจากอ่างเก็บน้ำพรุพรีควายของสำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดกลางที่ สิบหก มาใช้ภายในสวนและมีการปลูกพืชหมุนเวียนให้มีความเหมาะสมตามฤดูกาลอย่างหน้าแล้งจะปลูกพืชใช้น้ำน้อยปลูกพืชระยะสั้นพืชที่ทนร้อนได้ดี
คิดคิดดูลองลองดูไปแล้วมันมันเริ่มเริ่มมันจากต้นเล็กๆมันก็ เห็นผลมันออกมาดีก็ทำต่อต่อมาพวกเนี่ยปุ๋ยคอกพวก เศษไม้ผุนิดๆหน่อยๆขี้เลื่อยขี้กบนะมันสาวๆปรับปรุงดินอันนี้ผมก็ใช้สมุนไพรบ้านๆนะครับอย่างที่ให้ดูแล้วนะครับแต่ก็นี่เพราะลูกผมก็กินหลานผมก็กินผมก็ เหมือนกับเราคนทำร้ายคนในครอบครัวครับถ้ามันใส่พวกสารเคมีเข้าไป ลูกค้ามาเห็นก็เก็บกินได้เลยครับถ้าพวกผักนี่มีคนข้างๆบ้านนี่ก็ แถวๆข้างๆเขามาเอาไปแกงสมลมแกงเลียงแกงอะไรเขามาเอาไป ก็เอาไปมีกินก็แบ่งๆกันไปครับ ครับฤดูฝนนี้ถ้าฝนตกเยอะจริงๆผมก็มีช่องทางระบายน้ำหมดเลยครับ ฝนขาดเม็ดน้ำจะ มันมีมั่งแอ่งเล็กๆแต่ว่าส่วนมากน้ำใหญ่ๆจะลงลงคูที่ผมระบายไว้หมดหน้าแล้งก็ น้ำลดมีเยอะ <laughs> ติดกับอ่างครับ มันไม่น่ากลัวเรื่องน้ำเลยครับดีมาก
ในแต่ละวันคุณลุงสุนทรจะเก็บเกี่ยวผลผลิตในช่วงเช้าเพื่อนำไปฝากขายที่ตลาดผู้บริโภคจะได้รับประทานผักผลไม้สดๆจากสวนหลังจากนั้นจะไปทำงานทำเฟอร์นิเจอร์ช่วงเย็นคุณลุงสุนทรจะมาดูแลสวนรดน้ำต้นไม้ด้วยระบบสปริงเกอร์รดน้ำวันเว้นวันตัดแต่งต้นไม้ถอนกำจัดวัชพืชจะเห็นถึงความโล่งสะอาดตาบ่งบอกถึงความเอาใจใส่ของคุณลุงสุนทรที่บอกกับทีมงานเราว่าตนเองไม่ได้มีความรู้มากนักแต่อาศัยความขยันนำคำสอนในพระพุทธศาสนามาดำเนินชีวิตด้วยการคิดใคร่ครวญก่อนจะลงมือทำและเมื่อลงมือทำแล้วจะต้องทำอย่างจริงจังด้วยจนวันนี้คุณลุงสุนทรใช้เวลาเพียงหนึ่งปีกว่าๆก็ค้นพบความสุขที่แท้จริงบนความพอเพียงมีความภาคภูมิใจในผลงานของตนเองที่มีผู้ที่สนใจแวะเวียนมาขอคำแนะนำในการทำการเกษตรของตนเองอยู่เสมอและอยากให้ทุกคนที่พอมีพื้นที่ว่างให้มาทำเกษตรตามแนวเศรษฐกิจพอเพียงจะช่วยลดค่าใช้จ่ายเพิ่มรายได้อย่างแน่นอน
เข้าสวนก็ตอนเช้าๆมาช่วยเก็บผักแม่บ้านเขาแล้วก็ ผมไปทำงานนะตอนเย็นก็มาประมาณสี่โมงเย็นสี่โมงครึ่งมาเปิดน้ำประมาณชั่วโมงครึ่ง ก็วันเว้นวันแล้วแต่อากาศ ฝนตกก็หยุด ความรู้กับความขยันความตั้งใจมันคนละอย่างไม่จำเป็นต้องมีความรู้สูงแต่ว่ามีความตั้งใจมีความคิดริเริ่มลองก็ ต้องกล้าลองแล้วแล้วทำให้จริง ครับผมผมมั่นใจในตัวเองเหมือนกันครับก็เลยออกมาได้ขนาดนี้ ก็ผมเห็นต้นไม้สมบูรณ์ผมก็สบายใจสบายตาสบายใจแหละครับ
จะเห็นว่าการดำเนินชีวิตตามแนวเศรษฐกิจพอเพียงทำให้อยู่รอดได้ในทุกสถานการณ์อย่างแท้จริงและยังเชื่ออีกว่าเศรษฐกิจพอเพียงยังสามารถทำให้เราคลายความยากจนรวยอย่างพอเพียงได้อีกด้วย คุณลุงสุนทรกล่าวว่าการดำเนินชีวิตให้ประสบความสำเร็จตามแนวเศรษฐกิจพอเพียงก็คือการให้ความสำคัญต่อการเรียนรู้อยู่ตลอดเวลาไปสู่การปฏิบัติจริงซึ่งขณะนี้สวนของคุณลุงสุนทรได้มีการขยายแนวคิดในเรื่องของการปลูกพืชผักสวนครัวแล้วก็ไม้ผลไปยังผู้ที่สนใจบนพื้นฐานของการใช้ชีวิตแบบพอมีพอกินค่ะ